สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ทุกคน สูตรนี้นะคะ เล่นได้ทุกแนวทางเลยนะคะสำหรับสายหุ้นนะคะ สายหุ้นที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ ไปได้หมดเลยนะคะ ตัวเด่นรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี นะคะ จะวัดดวงวัดใจตัดสินใจกันไปนะคะ ลองดูเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ค่าปลาทูกันเกือบทุกวันแมนบอค่ะ เอามาสารภาพเนี่ยค่ะ รุ่นพี่ <laughs> เอารุ่นพี่มาบอกเพิ่นเนี่ยค่ะ ว่าเป็นตาได้อยู่บ่ค่ะ แต่แอดก็ไม่รู้นะคะว่า เอฟ ซี เขาไปกันยังไงอะไรยังไงนะคะ บางท่านเพิ่นก็วินเอานะคะ ลูดเอาบางคนก็วินตารางนะคะ แล้วตารางบางท่านก็เอาลาวเช้าไปวิน บางท่านก็เอาดาวปกไปวิน บางท่านก็เอาเล่นทั้งวันไปวินนะคะ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปดอกค่ะ แต่ว่าถ้าสูตรไหนเดินดีนะคะ ก็จับสูตรนั้นได้เลยนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปเหมือนแอดก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นตัวประกบเดินดีก็เอาตัวประกบไปนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเด่นเดินดีก็ใช้ตัวเด่นเลยนะคะ แล้วแอดก็จะจับ สิบหก คู่นะคะ สิบหก คู่ สิบหก ชุดนี่แอดจะให้ทุกวันนะคะ วันไหนมีเบิ้ลมีหามก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ เอาก่อนที่จะไปแนวทางนะคะ เพราะว่าคืนนี้เรามีสอยดาวกันนะคะ สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้คือไปได้ทุกดาวนะคะ แต่จะเข้าทุกดาวไหมนะคะ แอดไม่รู้นะคะ ทุกคน งวดก่อนนี้นะคะ เสียดายตารางไม่แตกนะคะ ตารางไม่แตกแปดห้านะคะ อย่าลืมเอาเลขธูปนะคะ อย่าลืมเอาเลขธูปไปสอยดาวด้วยเห็นบอนี่ เลขธูปค่ะ เลขธูปไปดาวไปดาวปกนะคะ ดาวดาวไหนเหรอแอดดาวโจรค่ะ ดาวโจรปกตินะคะ เจ้าที่ชอบออกดีมากเลยนะคะ เผลอๆนะคะ มีลุ้นสามตัวนะคะ เนี่ยนะคะ งวดก่อนนี่ก็สองเจ็ดแปดห้าแปดห้านี่เลขธูปแตกเลยนะคะ นี่เลขธูปแตกเนาะแอดเขียนก่อน เข้าดีดีๆค่ะ ทุกคนแต่อาจจะแบบว่ามีลาวสตาร์นะคะ ตัวแปลงบ้างนะคะ มีลาวสตาร์กับดาวปกนะคะแอดจะชอบแอดจะชอบบอกว่าดาวปกตินะคะ ดาวดาวปกติ โอ้ <laughs> สิเขียนว่าเลขธูปไปเขียนดาวปกติ เลขธูปแตกนะคะ บางครั้งก็แตกสามตัวนะคะ เข้าดีดีๆลองสังเกตดูเด้อนะคะอ้าวแอดถามหน่อยนะคะ ภาพชัดไหมนะคะ ภาพชัดเจนไหมทุกคนนะคะ เพราะว่าแอดก็เซตกล้องอยู่นะแต่ว่ามันคือเป็นมั่วๆหรือตาแอดมั่วก็บ่ฮู้ค่ะบ่ได้หลับได้นอนเนาะค่ะเนาะเบิ่งแต่ซีรีส์ค่ะทุกคนขออภัยในเด้อไลฟ์ทรงไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ ติดซีรีส์หนักมากนะคะเอามาดูแนวทางของวันนี้นะคะ มาดูแนวทางของวันนี้เนาะงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ ไม่ได้กลับหัวหกหนึ่งบอกงวดประจำวันที่นะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนะคะแต่เราให้ดูยี่สิบสองก่อนนะคะแอดไม่ได้ไปเก็บสถิตินะคะแอดไม่รู้ว่าเดินดีไหมเข้าดีไหมนะคะอันนี้เลขธูปงวดก่อนนะคะเลขธูปงวดก่อนของเรานะคะมันจะมาออกวันนี้หรือเปล่านะคะต้องรอลุ้นนะคะแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้านะคะจะเดินวันนี้หรือเปล่านะคะต้องรอลุ้นเลยนะคะเจ็ดแปดเก้านี่จะเดินวันพระหรือเปล่านะคะเพราะวันพระกันศูนย์กันเบิ้ลกันหามนะคะศูนย์ก็มาดีดีๆนะคะทุกคนนะคะสายหุ้นก็ดีเนาะทุกคนเนาะ กันศูนย์กันเบิ้ลกันหามเอาลองดูนะคะทุกคนนี้นะคะเป็นแนวทางตัวเก่านะคะ เพิ่นกะ สายลูดนะคะบางท่านก็ไปลูดบางท่านก็จับตัวเด่นนะคะแล้วแต่ค่ะทุกคนนะคะถามว่ามันไปลาวพัฒนาไหมออกดีแน่ทุกคนลองสังเกตนะคะท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อสายหุ้นนี้ไปยังไงเหรอแอดวสันเนาะสายหุ้นไปยังไงเหรอแอดวสันโอ้ยแอดกับ โบหูเด้อค่ะทุกคนมันมันแล้วแต่นะคะ <laughs> ทุกคนลองสังเกตดูก่อนนะคะแอดก็ทำของแอดให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี เพิ่นสิไปแนวใดก็ลองเบิ่งเด้อจะลองดูนะคะจะไปแบบว่าเลขชุดบ่ค่ะบางท่านก็ไปชุดเนี่ยค่ะไปทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะบางท่านก็วินตารางนะคะตารางพวกนี้ใช้วินได้หมดเลยนะคะจะเป็นสีลาวเช้าหรือจะเป็นตัวเล่นทั้งวันนะคะตัวเล่นทั้งวันนี่คือตัวจริงนะคะเด่นกำลังวันของช่องเลยนะคะนี่ เป็นตัวเล่นทั้งวันนะคะแอดก็จะจับแบบนี้ให้นะคะแต่สูตรอื่นแอดจะไม่จับสามตัวให้นะคะ เข้าดีค่ะทุกคนเข้าดีนะคะพอได้ค่าปลาทูค่าป่นค่าแจ่วกันนะคะอันนี้จะเป็นของวันจันทร์เนาะ อ่ะมาดูของวันที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามแล้วก็สายสอยดาวคืนนี้นะคะนี่แอดแจ้งไม่งงเนาะงงไหมนะคะไม่งงนะคะทุกคนนะคะเพราะว่าแอดจะเขียนสายสอยดาวคืนนี้นะคะมาดูนะคะสี่ลาวเช้าของเรานะคะเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะคะกันเบิ้ลกันหามนะคะสูตรนี้กันเบิ้ลกันหามค่ะจับได้เบิ้ลนะคะแอดวันไหนที่แอดไม่ได้เขียนให้นะคะก็พินิจพิจารณานะคะสายไม่เบิ้ลนะคะก็ระวังนะคะนี่จับได้เบิ้ลนะคะมีโอกาสมาค่ะมีโอกาสมาถือว่ามีโอกาสมาสูงเลยนะคะสายสอยดาวคืนนี้ไม่แน่อาจจะเบิ้ลนะคะสายสอยดาวคืนนี้เพราะว่าวันพระนะคะมันชอบเบิ้ลนะคะวันพระวันโกนนะคะ อ่ะมาดูสายสอยดาวคืนนี้ของเรานะคะในตารางแอดอ่านให้อย่าง สายสอยดาวคืนนี้นะคะมันจะไปดาวปกไหมนะคะสายสอยดาวคืนนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะอ่าลุ้นลุ้นเอาไปลุ้นลาวพัฒนานะคะว่ามันจะเข้าไหมนะคะถ้าเข้าก็ ห่วยถ้าตัดสามออกแอดก็มีสิทธิ์ถึงหมดเลยได้ดิถ้ามาในนี้นะคะเพราะว่าแอดดักไว้หมดแล้วนะคะแต่ว่า สามมันสิมาอยู่บ่สามสามไปนิดเดียวเองนะคะ อะไรที่ติดสามนะคะ กันไว้แค่นิดเดียวเองถ้ามานี่ขาดทุนเลยค่ะ <laughs> สงสัยจะมาหรือเปล่านะคะ อะไรที่แอดไม่ค่อยชอบเนี่ยค่ะ ปกติแอดชอบมากนะคะสองสามเนี่ย เป็นเลขตระกูลที่ชอบมากสองสามสี่เนาะ แต่ว่าวันนี้มันดันมาติดดับตัวนั้นนะสิเนาะถ้ามาเต็มๆกับโตไผโตมันแล้วค่ะมือแรก <laughs> เอาเด่นนะคะหกเจ็ดแปดนะคะหกสองหกสามหกสี่หกห้านะคะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าเข้าทางเราแล้วนะคะ จะเป็นตัวไหนมานะคะ ระหว่างหกเจ็ดแปดนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นทั้งสามตัวเลยนะคะ แต่ว่าแปดนะคะจะมาไหมนะคะ วันนี้ก็ถือว่าแปดเดินไม่เท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นหกก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดติดใจสี่หนึ่งของหลานนะคะ เด่นเด่นลาวพัฒนาเนาะของหลานนะคะ เด่นนางก็เข้าเจ็ดงวดติดนะคะ แอดก็เลย เอแอดก็เลยแปลกใจนะคะ ว่ามันสิมาแนวใดมันจะมายังไงมันจะมาได้ยังไงนะคะ แต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่ก็ถือว่าเด่นมากเลยนะคะ ถือว่าเด่นนะคะ ทุกคนมีไผไปหนึ่งบ่หนึ่งมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่ศูนย์มันมาเยอะใช่ไหมอ่ะก็น่าลุ้นนะคะ ทุกคนหกเก้านะคะหกเก้าแปดสี่นะคะเจ็ดสามสองนะคะ ตามนี้เลยเด้อนี่นะคะหกเก้าเจ็ดสี่แปดสามสองนะคะอาแคปเอานะคะ มาดูนะคะ มาดูตารางเล่นทั้งวันของเรานะคะ เล่นทั้งวันเนาะแอดก็ว่าจะไปซื้อกาวมาไอ้นี่อยู่นะคะ สมุดบอบบางแถวผู้จับนิดๆหน่อยๆก็หลุดออกจากปกหมดนะคะ ถ้าปกมันหลุดแล้วมันไม่รู้ว่าเล่มไหนเป็นเล่มไหนนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เบิ้ลหามไหมไม่ค่อยเบิ้ลไม่ค่อยหามใช่ไหมคะ สงสัยจะเบิ้ลหลังวันพระนะคะ จับได้เบิ้ลนะคะสองคู่เลยนะคะ โอกาสที่ดาวปกหรือมันจะไปเบิ้ลลาวพัฒนาค่ะ โอกาสที่ดาวปกจะเบิ้ลสูงเลยนะคะ ไม่แน่นะคะ ดาวปกคืนนี้มีมีสิทธิ์ลุ้นเบิ้ลค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นเบิ้ลจับได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเลยนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสองตายบอบานลาวพัฒนาบ่แม่นสิมาต่ำบ่เนาะวะเก้าศูนย์เก้านะคะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะคะ ทุกคนมาดูเลขชุดนะคะศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์หกศูนย์หกสองนะคะ ทุกคนเก้าสองนะคะสองศูนย์สองหนึ่งนะคะสองสองนะคะสามหกสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะคะเก้าหกแปดนะคะศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนเลขลงหูเบิ้ลหามนะคะ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ลองพินิจพิจารณากันเอาเด้อนี่เด้อเลขธูปนะคะ เลขธูปเห็นเป็นหกเจ็ดแปดหรือห้าเจ็ดแปดนะคะ ดูยังดูดูอีกแบบก็เหมือนจะเป็นห้าแปดเจ็ดเนาะทุกคนเนาะอีกอันนึงนะคะ แบบเลขหกเหมือนมันไม่ค่อยจะทุกคนเห็นเป็นห้าหกแปดหรือไอ้นะคะอีกจังนึงแอดก็แนมเป็นเป็นเป็นห้าแปดเจ็ดตาตาสิได้เสียเงินหลาย <laughs> เห็นหลายอันค่ะจ้ะอันนี้แอดก็แปลงออกมานะคะ ทุกคนแปลงไปแปลงมาคือได้หลายเทบุบะนี่นะคะแอดก็แปลงออกมานะคะ ทุกคนนี่แปลงออกมานี่เนาะแอดก็ไปจักสีมาจังไดล่ะค่ะคืนนี้นี่นะคะหกแปดเจ็ดนะคะ ดูแอดแปลงเลขนะคะ แปลงออกมาค่ะสีใดบบุนี่ค่ะอ่าเบิ้ลนะคะ ถ้าเป็นเบิ้ลจะมานะคะ วันพระนะคะ ไม่ค่อยเบิ้ลใช่ไหมสายหุ้นนะคะ เบิ้ลอยู่บ่ค่ะวันนี้หกหกเก้าเก้าแปดแปดสามสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์อันนี้แปลงจากเลขธูปนะคะ ดูดิแปลงได้เยอะเลยนะคะ ทุกคนอะลองดูเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อค่ะอ่าสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่อยากสนับสนุนช่องหรือว่าอะไรนะคะ ก็ก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะ นี่เด้อจ้ะนี่เด้อจะอยากสนับสนุนส่งเนาะหรือให้ค่าขนมอาจารย์ปัญญา หรือเอียงก็ว่ากันไปเนาะจ้ะนี่เนาะนี่นะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ